สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของนักษัตรปีวอกนะครับนักษัตรปีวอกหรือว่าปีลิงนะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดปีวอกกันครับว่าคนเกิดปีวอกนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับทั้งในเรื่องของการงานการเงินและความรักครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตาครับกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับของนักษัตรปีวอกนะครับในช่วง 16 จนถึง 30 เมษายน 2563 นี้ต้องบอกว่าคนเกิดปีวอกนะครับไพ่10ดาบจะพูดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาคนเกิดปีวอกเนี่ยเจอกับปัญหาในเรื่องของการงานนะครับอุปสรรคถาโถมปัญหาลุมเล้านะครับในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับหลายๆท่านเองเมื่อช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเจอกับการให้ออกจากงานนะครับบางท่านโดนไล่ออกบางท่านโดนให้ออกในขณะที่อีกหลายๆท่านเจอการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานนะครับเรียกได้ว่าสถานการณ์การงานของคนเกิดปีวอกในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับไพ่ราชินีแห่งดาบครับจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกครับว่า ในการงานของคนเกิดปีวอกในช่วง 16 จนถึง 30 เมษายนนี้นะครับจะเจอกับอุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับเรียกได้ว่าเจอกับปัญหาต่างๆที่จะต้องทำให้คนเกิดปีวอกนั้นจะต้องต่อสู้และดิ้นรนนะครับรวมถึงให้ระวังปัญหาที่มาจากคนนะครับการมีปัญหากับ คนที่อายุมากกว่าหรือว่าหัวหน้างานของท่านอันนี้ยิ่งต้องระวังให้หนักนะครับโดยเฉพาะใครก็ตามที่เป็นสุภาพสตรีนะครับสุภาพสตรีปีวอกมีเกณฑ์จะเจอหนักกว่าสุภาพบุรุษนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่เป็นสุภาพสตรีทั้งหลายก็จะต้องระวังให้มากครับถึงเรื่องของดวงชะตาการงานของท่านที่มีเกณฑ์จะเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรครวมถึงการที่มีความขัดแย้งมีปัญหากับเจ้านายหรือว่าหัวหน้างานนั่นเองนะครับ ไพ่ราชาแห่งถ้วยครับจะเป็นไพ่บทสรุปในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกครับจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกในเรื่องของการงานว่าในช่วง 16 จนถึง 30 เมษายนนี้นะครับจะพาตัวเองผ่านสถานการณ์นะครับผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือนะครับจากคนรอบข้างนะครับได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะครับรวมถึงการใช้วาจานะครับใน การที่จะขอความช่วยเหลือคนอื่นนะครับใครที่มีทักษะในการนะครับใช้คำพูดนะครับหรือว่ามีทักษะในการใช้วาจานะครับเจรจากับผู้อื่นก็จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือช่วงเวลาที่คนเกิดปีวอกนั้นเรียกได้ว่าเจออุปสรรคปัญหาต่างๆจะผ่านไปไม่ได้ง่ายๆแน่ๆนะครับจำเป็นจะต้องมีไหวพริบจำเป็นจะต้องใช้ทักษะในการเจรจาทักษะในการใช้คำพูดในการขอให้ คนอื่นนั้นมาช่วยเหลือท่านนะครับท่านจึงจะผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ในช่วง 16 จนถึง 30 เมษายน 2563 นี้แหละครับเอาใจช่วยคนเกิดปีวอกครับขอให้นะครับตั้งสตินะครับเวลาเจอปัญหาแล้วตั้งสตินะครับแล้วก็นำหน้านะครับตัวท่านด้วยปัญญานะครับแล้วก็ขอให้พาตัวท่านนั้นออกจากปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีครับเอาใจช่วยครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกกันบ้างนะครับมาดูซิว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วง 16 จนถึง 30 นี้ครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกนะครับนักษัตรคนเกิดปีวอกครับในช่วง 16 จนถึง 30 เมษายน 2563 นี้ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกครับช่วง 16 จนถึง 30 เมษายนนี้ต้องบอกว่าไพ่8ถ้วยจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกที่จะต้องเผชิญกับปัญหาการเงินนะครับ เหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับการเงินของคนเกิดปีวอกนั้นยังไม่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีสักเท่าไหร่นะครับคนเกิดปีวอกนั้นควรจะเริ่มต้นกับการมองหาโอกาสใหม่ๆทางการเงินนะครับดีกว่าแช่ตัวเองอยู่ในความท้อใจหรือผูกตัวเองติดกับปัญหาเดิมๆนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเริ่มต้นมองหาโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาครับไพ่ The Hangman ครับจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกครับว่าให้ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆภาระ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วง 16 จนถึง 30 เมษายนนี้นะครับคนเกิดปีวอกจะต้องระวังให้มากครับรวมถึงนะครับระวังของหายหรือว่าเสียทรัพย์นะครับรวมถึงการเป็นหนี้เป็นสินแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับระวังจะต้องชดใช้นะครับ ในเรื่องของค่าเสียหายบางอย่างที่เกิดขึ้นจากความสับเพร่าของตัวคุณเองนะครับคนเกิดปีวอกทั้งหลายครับเอาละครับเรื่องเงินดูแล้วไม่ค่อยดีเอาซะเลยนะครับคนเกิดปีวอกครับรวมถึงเรื่องของให้ระวังในเรื่องทรัพย์สินมีค่านะครับ จะสูญหายนะครับหรือว่าจะมีปัญหาด้วยนะครับคนเกิดปีวอกต้องระวังให้มากครับช่วงนี้ไพ่สามดาบจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกนะครับว่าการเงินคนเกิดปีวอกนั้นมีเกณฑ์ที่เงินขาดมือนะครับให้ระวังและรักษาสมดุลในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับคนเกิดปีวอกครับเอาใจช่วยจริงๆครับคนเกิดปีวอกครับเห็นไพ่ที่ขึ้นมาทั้ง3ใบแล้วต้องบอกว่า หนักใจแทนครับเพราะว่าดวงชะตาการเงินของท่านนั้นไม่ดีเอาซะเลยในช่วง 16 จนถึง 30 เมษายน 2563 นี้คำแนะนำที่มีก็คงจะเป็นในเรื่องของการมีสติให้มากจะทำอะไรนะครับมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลานะครับรวมถึงเรื่องของการใช้จ่ายด้วยก็เช่นเดียวกันนะครับอย่างน้อยอาจจะพอนะครับทำให้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นนั้นมันไม่หนักหนาจนเกินไปนะครับเอาใจช่วยจริงๆครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกกันบ้างมาดูซิว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกนั้นช่วง 16 จนถึง 30 เมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีวอกนะครับ ในช่วง 16 จนถึง 30 เมษายน 2563 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องบอกว่า ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกหลายๆคู่นะครับแม้ว่าจะดำเนินมาด้วยดีนะครับความสัมพันธ์ราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรนะครับในช่วง 16 จนถึง 30 เมษายนนี้ให้ระวังในเรื่องของการมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดปีวอกนะครับจะพูดจะทำอะไรต้องคิดถึงใจของคนรักให้มากครับไพ่ The Devil นะครับซึ่งเป็นบทสรุปในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกครับจะพูดถึงนะครับสถานการณ์ที่เรียกได้ว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกในความสัมพันธ์นะครับเจอกับความสัมพันธ์ที่มีมือที่3มาแทรกกลางนะครับรักสามเศร้าคบซ้อนนะครับคนเกิดปีวอกจะต้องระวังให้ดีนะครับระวังในเรื่องของการนะครับหลงไปกับอะไรบางอย่างด้วยสำหรับคนเกิดปีวอกทั้งหลายนะครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกสำหรับคนโสดจะคบหาดูใจกับใครช่วงนี้ระวังในเรื่องของการโดนหลอกหรือว่าโดนล่อลวงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะคบหาจะดูใจกับใครต้องเช็คให้ดีๆดูให้ชัวร์นะครับคนเกิดปีวอกครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกครับก่อนหน้านั้นคือดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกครับในช่วง 16 จนถึง 30 เมษายน 2563 นี้ครับช่วงนี้เป็นไปได้ทุกท่านนะครับอยู่บ้านนะครับจะได้ช่วยกันลดภาระให้กับคุณหมอทั้งหลายนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับพวกเราจะต้องฝ่าฟันผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะครับ สู้ๆนะครับทุกท่านเป็นกำลังใจครับรู้ว่ามันเหนื่อยรู้ว่ามันหนักครับรู้ว่ามันท้อแต่ต้องอดทนกันนะครับแล้วพวกเราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยพลังใจที่เข้มแข็งนะครับขอเพียงท่านนั้นอดทนแล้วก็ใช้ปัญญาในการที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆนะครับมีปัญหาก็เข้ามาช่วยกันคิดช่วยกันแก้ใครที่ไม่สบายใจในเรื่องอะไรพิมพ์คอมเมนต์ไว้อาจารย์อ่านและตอบทุกคอมเมนต์ครับอาจจะพลาดคอมเมนต์ไหนไปบ้างอันนี้ต้องขออภัยแต่สามารถที่จะส่งเข้ามานะครับพูดคุยกับอาจารย์ได้ทาง ID Line ก็ได้เช่นกันที่ ID Line 061 นะครับ1498995 ครับยินดีจะให้คำปรึกษากับทุกๆท่านนะครับเอาใจช่วยครับเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรนะครับสู้ๆครับ